โอ้ คือมันแต่ว่า เป็นคนดีของสังคมแท้
ว่ามันนั่นอาจารย์นั่น
เออ
ต้องใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ บ่แม่นว่าสิมาอะไรนี่ย่างเหินเดินอากาศเจ้าของมาล่ำเราเฮ็ดหกเฮ็ดไหลคือมัน
ออกกล้องนั้นเป็นบ่เป็นตาออกแค่นี้
ต้อง
เนี่ย ว่าที่ว่าหัวหน้า
ทำเวลาว่างเป็นประโยชน์
ขี่เราขี่ยาขี่เบียร์
มาหาว่าเลยถอด
เอาอันไอ้ถามเนี่ยหูคือแดงเนี่ย
กูหนาว
อ๋อหนาคือว่าแดงโอ้คือแดงตัวหู
กูมาชื่นชมน้องกวดขยะนี่
คือเขาต้องเฮ็ดตัวมันมีประโยชน์ต่อวัดต่อสถานะ สถาน ที่ศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเขากวดให้เพิ่นปีหน้าเพิ่นก็สิจ้างเขา ถ้าเขาบ่กวดให้เพิ่นปีหน้าเพิ่นสิจ้างหมอลำเจกันร้อย อันนี้ยันบ่มีงานซื้อได้เลยก็เลยกวดให้เพิ่น ถ้าเพิ่นเห็นนะฮะกรรมการวัดเพิ่นเห็นหมอลำเพิ่นกวดให้ตัวนี่ก็สิว่า นะ
เอาเอาอยู่นี่หลายๆกล่องนี่กำนันแพกกวดบ่ครับ
บ่ของก็กวดกองนี่กองเดียว
กวดปักหามึงเอ้ย
มันกวดกวดไม่ได้หลายหรอกครับ
มาเลี้ยงบางเลยนี่
ไป <laughs> จะได้ก็ไป มาหาไปนะขอลองอะไรเลย บ่มีรถไปเลยครับกันว่าขี่รถบัสไป
ไปเลยเอารถบัสไปเลย
มึงอยู่ใส่
อายุบ้านพระยืนเขาจะอายุใส่กัน
ว้ายอีพายืนจังไหน
พอเรื่องไปนี่ไปยังนี่
ไปเบิ่งหมอลำแหม
ก็ใจกันร้อยแหม่อยู่ขอนแก่น
ระเบียบ
บ่ไปสิไปใจกันร้อยขอนแก่น
กูที่ไประเบียบที่กูบอกว่า
ระเบียบวิสัยอีกวัน โอ้ยบ่ได้เข้าบ้านเนาะ กูได้ไปพักแรมแม่
กูนัดพระเอกเต้าหยองเลยเหรอแม่
พนักหัวหน้าบ่อยเลย
โอ้ย เขาแยกทางกว่าห้างเหินรถแท้
แต่ว่าข่อยข่อยข่อยอยากเมื่อใดประชุมก็อยากเสนออยู่ว่า ควรมีรถกระบะหรือรถเก๋งไว้ประจำวงจะขั้น ย่ำพักแรมเกิดมันยากเห็นบ่บ่มีรถไปเบิ่งหมอลำ
กูไม่ได้บอกอยากให้พักนี่แหละกูบอกไปเข้าบ้านนี่แหละ
เขาบ้านมันนั่นเลยออก
นั่นเดี๋ยวออกแบบไหนก็กูถาม
เอาสมมติว่ามื้อแรกเขาบ้านปั๊บ
ปั๊บ
ไปเบิ่งหมอลำ ระเบียบบ่
เลย
บ่ายสามก็ว่าตื่นบัดกระเทย
หมายถึงว่ามือออกงาน
แต่แม่น
เอามึงก็ไปเป้าลูกบีดบอกเขาทำไม้
โอ ยภาษาอย่างเป้าลูกหวีดเป้าฮอดแม่หวีดมันก็บ่ตื่น เดี๋ยวเราสู้ฟัง
อีไหนนอนดีกว่ามู
หลายอีโดยเฉพาะอีเมียข่อยหังนอนดีครับ
อีไหนอีแม่มึง
โอ้หลายคนดีครับอะไรซื้อกันมานี่เครื่องรถบัส
ไม่อยากเสียแฟนคลับบอกกูอัดคลิปดิ
อย่าง
บอกว่ามีเมียมึงไม่อยากเสียแฟนคลับ
เอาเมียต่างหากแฟนคลับต่างหากที่เขาสามารถเอาแฟนคลับมาเป็นเมียอีกก็ได้
โอ้ยนี่คือถ้าเกิดมาเข้าบ้านนี่เข้าบ้านบันไดซับพ่อมึงไม่อยากเข้าจักเตือ
ว่ามันออกยาก
มันออกมันออกเนี่ย
แมน
บ่ตื่น
แมน
บุกบ่ลุก
คือ
เอาล่ะสมมติว่าทุกที่เราออกไปแล้วมันบ่ทันหรอยังไง
ว่าเรื่อง
มันก็สิมาเรียกน้ำกรดคือเราหนึ่ง
อ๋อนั่นก็แล้วแต่มันเนาะ
ก็กลับขึ้นมาหาปีคือเราก็ต้อง
มันยากมันยาก
เสียเวลาหลายอย่างหลายเที่ยวไหม คัน
มันเสียความรู้สึกของคนขับ
แม่นกันเข้าบ้าน
น้ำมันก็เติมมือละพันสองพันหนึ่งเนาะเสียกันไปก็มากก็เบิด
เข้าบ้านมันออกยาก เงินค่าตั๋วข้างออกยากเพราะเข้าบ้าน
ถูกต้อง
เฮ้ยอย่าเข้าไปจะบอกเรื่องเงิน บอกเรื่องเงินอย่ารวยหนานี้ที่ละ นี่นี่
มึงบอกเพื่อนยังกูอยู่คลิปไม่ยังเห็นอยู่เด้อ
ว่าเพื่อนเรื่องไหน
เรื่องเงินเอียงเรื่องเงินอย่างสู
โอ้นั่นหัวหน้าบางคนบอกเรื่องบ่ได้เอ่ยชื่อเจ้าดิ
บางคนเออก็ไม่มีสามคนบุดอกวะ
เนี่ย ก็นั่นแหละก็มันมีหัวหน้าบางคน
เจ้าก็ยังกินปูนรอดท้องที่ล่ะ
เออ
เอาปักอันนี้แม่ มึงคือบอกน้ำกัน
ยาได้กันกันมันเปิดไปตามไม่เลย
ไป หมายถึงว่าเปิด
เปิดแบบตีกันครับ คือเบาเรื่องหัวหน้าบางคนซื้อว่าเออเพิ่นก็นั่นเนาะเพิ่นก็ได้หลายเนาะเพิ่นก็แล้วแต่เพิ่น
<laughs> ได้หลายอีหยัง ก็สิหัวกูได้หลายแถ
วันอานุเราว่าเราได้สี่หมื่นเราว่าน่ะเออ
เออ
เราเลยว่าไอ้ข่อยหมื่นนึง หักค่าราคานี่ข่อยยังสองร้อยหักค่าเบิกค่าเออค่า ยังสองร้อยแต่ว่าข่อยก็เลยว่าเออใครก็หัวหน้าบางคนข่อยก็ว่า
เอามึงบ่หูจักสิว่าได้สี่หมื่นน่ะมีเงินกูอยู่สองหมื่น
หัวหน้า หัวหน้า หัวหน้าบางคนได้เป็นแสน
เออเพิ่นว่าได้แปดหมื่นกว่าเก็บแสนเพิ่นว่า
อืม
ผู้ใดเด้อเนี่ย
ก็บ่ได้ว่าเจ้าเด้บ่ได้เอ่ยชื่อว่านกพงศกรบ่ได้ว่าดอก
หลวงพ่อสปานหัวตะเลน
ก็นั่นล่ะคือ
ได้บ่โดดนี่ล่ะ
ก็บ่บ่ได้ว่าเจ้า คือในที่นี้คือว่าหัวหน้าบางคน
มึงบอกสิมึงหมายถึงไผนี่ กะสิบ่หมายถึงกูตี
อันนี้กินปูนรอดท้องอีกตีอุ้ยบ่ทันว่าหยังอยู่
เออ กินปูนร้อนท้องหลายเขาไม่ได้ออกซื้ออยู่น่ะ
หัวหน้าบางคนบางที่นี่คือ
เออ หัวหน้าไม่ไผแนว
ผลประโยชน์ตีเห็นจังไหน
บ่แม่นบ่ได้เว้าเรื่องผลประโยชน์เว้าเรื่องว่าเออเพิ่นได้หลายก็ดีใจนะเพิ่น
นั่นมึงว่ากูได้ดิ
เพิ่นบ่ทันว่าเจ้ามันมีซื้อเจ้าไปเอา
อีหลี
เขาไม่ได้ออกซื้ออยู่นะ
บ่ทันได้ออกซื้อมันก็คือจังว่ากูคือเก่า
ก็ยังกินปูนร้อนท้องให้เขา
บ่มี
บ่บ่
เอ้ยซื้อกันนะ
พี่น้องเบิ่งในแฟนเพจพญานูนี่บาซ้ำว่ากูล่ะเดี๋ยวนี้
บ่ได้ว่าเจ้าแม่ขอบ่ทันเอ่ยชื่อเจ้าอยู่แหมเอา
กูผิดโดยอัตโนมัติเลยกินกับนั้น
อาจจะไปฟ้องจะไปฟ้องกับว่าได้อีหยังดีว่าเพราะว่าได้เอ้ยซื้อไหม
เออ บ่ทันมีชื่อเจ้า
พอได้เอ้ยซื้อจะเป็นหยังหัวหน้าบางคนมันมีสามคนเดียวกับจะไม่ตักกูในที่เล่นเขต
ก็แม่นแต่ว่าห้าหัวหน้าตั้มเราเล่นนี่เราเราเรา
เราสิเล่นอีหยังอยู่หัน
ถ้าเราลอยเล่นนี่เนาะ
เออ
บ่ กูหมายถึงกูเลยบ่
บ่ได้หมายถึงเจ้า
ไม่ได้หมายถึงก็ยังว่าหัวหน้าบางคน
ก็คือ หัวหน้าบางคนเพิ่นเป็นจังจังซี่จังซี่นะ
ว่าท่านได้เอ่ยซื้ออยู่
เออหัวหน้าบางคนเป็นจังไหน
หนึ่งละ
เออ
ขี่ที่ละ
แอน
ขี่ที่ละสอง จกถุงแต่ว่าเงินบ่มีนี่แม่ตัว
นั่นมึงหมายถึงกูนี่กูอยู่ตรงสูงนี่นี่
บ่ได้หมายถึงเจ้า ข่อยบ่ได้เว้าเรื่องเจ้าแม่ว่าท่านเอ่ยชื่อเจ้าเลยได้ว่าเออเจ้าขี่ที่เจ้าเคยขี่ที่บ่ เจ้า
กูบ่เคยขี่ทีเมียกูให้ตลอด
นั่นล่ะ เออน่ะ
ก็ยังกินปูนร้อนท้องที่ล่ะ
แม่นบ่
เออ
กินหยังก่อน
กินปูน มันที่ร้อนท้อง
เป็นปูนรอดท้องไหม
เขาไม่ได้ไหนเอ่ยซื้อเอ่ยยังอยู่
เอ๋จะ โบราณขึ้นหนามึงทางเนาะเปรียบเปลือยก็ได้
บ่ได้ว่าเจ้าว่าเรื่องเออ
เออเช่นอีหยังอีก
หนึ่งขี่ที่เห็นบ่ สองเงินบ่ถือ สามนี่
นะตั้งแต่มาถือเด็กกับกูแล้วเอา
เอา
อีหลีกำนัน
คนบ่ได้ว่าเจ้าจักเม็ดนี่บ่ได้ท่านเอ่ยชื่อนี่ เออ
เพราะที่สามล่ะ
สามเนี่ย บ่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่บ่มีความเมตตากรุณาปราณี
อันนี้แฮงมาแมนเลยมาแมนกูเลยอันนี้มาแมนเลยเออ
เออไหนวะ บ่ได้ว่าเจ้าแม่
สี่
สี่ แต่ละยามมื้อเช้านี่ นอนบัด นอน
เอา มึงหมายถึงกูดินี่กำนันเขาอีหลี
บ่ได้ว่าเจ้า เจ้าก็ยังว่าบ่แม่นเจ้าอยู่
กูลงเตยล่ามากูก็นอนแหมมันกูกับเมียแม่จังได
นั่นน่ะ เอา นี่ลูกก็นอนคือกันตัวนั่นไตตัวเนี่ย
เออแล้วตอนนั้นตื่นเลยไหม
อันนอนตั้งแต่ทุ่มนึงจะว่าฮอดท็อปปานนี่
เอาเนี่ย
นั่นซ้ำมามึงบอกใครกันแน่ปะ
เอ้าบ่ได้ว่าเจ้าหรอก
ป๊าดต้นหานี่แหม่จังแม่นสูนี่ขี่บ่เล่นขี่แค่หลังคาค่ะอีหลีเนาะ
เออก็ขี่ได้ห้องน้ำนี่ละ
คนละสองร้อย ฮะ กูบ่ให้หน่อยปานนั้นดอก
เออว่ากันได้ไหมเลย
อีหลี
ได้แล้วบ่ให้หน่อย
เงินอยู่ไหน
กูสิไปเอาเงินให้
อยู่ไหนเงิน
มา
ว่าเดี๋ยว
ยางมาน้ำกูนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวันนั้นสิแบกกันหรอก
นั่นไปแล้วกันนะ
เว้าเรื่องเงินนี่บ่ บ่ให้ย่างจักเม็ดกัน บ่ให้ย่างเลย
กูว่าให้ดอกคนละสองร้อยกว่าอีหลีห่วยคนละพันเลยตัว
เออ แน่นอน
นั่นละ
ว้ายเดี๋ยว มานี่แม่ โอ้ย
เปิดโล่งนี่ล่ะเปิดโล่งนะ
ว่าพี่โทษไม่กับผัวครับเถอะ อย่าเฝ้าเดี๋ยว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  เดี๋ยว
ไม่ยัง หยุดเซ็
แม่ เอาเงินสดมาดู สองพัน
มือหนึ่งมือหนึ่งมือหนึ่ง
หมื่นแม่ไม่เกี่ยวเลยขอพูดละสองร้อยหนึ่ง
เอาเจ้า เจ้าก็เอาแปดพันที่ละกินได้หนาได้ไหม
เอาเงินมาสองพันดู ที่หน้ารถ
เอากระเป๋ามาจะไปพ้น
เอากระเป๋ามาว่าท่าน
อย่าล่มนะ
โอ้ย
คว้างไว้บ่คว้างไว้
มันขอขอยบุละสองร้อยมันดูถูกอะครับพ่อแม่
กระเป๋า
แต่แล้วว่ามึงคิดว่าเอาอย่างคนละสองร้อย มึงเอาไปคนละพันหลดเขาว่า
กระเป๋าแล้วหนักแต่ได้นี่ เปิ้นเงินได้ใบภาษีก็มีไรบ้าน
เอามาพูละหาร้อย
เอาเนี่ยบางนึงมาพุละพัน
เออกูเห็นหน้าแล้วไง
ว่าแล้วตั้งเป็นแบบนี้แต่ไหน
นั่นละ
ไปเรื่องแล้ว
นี่มึงเคยเบิ่งก่อนแค่ ท่วมเอื้ออาทอดนี่เอาเอาไปก้อนนี่ผู้ละหาร้อยนี่เอาถือเอา มาหันของผู้ใดเท่าไหร่
พุละสองร้อย
ให้ผู้ละหาร้อยนี่ซ้ำไหน
แต่ปลอดใจเย็น
สปอร์ตครับบ่
ให้ก็หัวหน้าบางคน
นั่นละ
แมน
อีหลีหัวหน้าบางคนน่ะ
ว่าน่ะบางคนว่าผ่านเด้อ
ร้อยเดียวถามเอาขึ้นนี่หัวหน้าบางคนน่ะ
เอาซึ่งจะมากูบ่เศร้า
บ่ว่าบ่ได้ว่าเจ้าเจ้าให้เด้เจ้าบ่ได้กินเด้
บ่บ่ได้ว่า เออเจ้าแหง
แม่บ่
เออหัวหน้าบางคนนี่ตื่นขึ้นหน้ายากทั้งหัวหยองหน้ากะแลพร้อม
เออ
มันคือหัวหน้า
ว่าสิโอนเงินห้าพันให้คือบ่โอน
หัวหน้าบ่เรื่องแต่ว่าเราก็ดีอย่างหนึ่งที่ว่า
ดียังไหน
เราเป็นคนโอนเงินดีเป็นโอนเงินได้เออ โอนเราให้หาพันเอาหาร้อยขึ้นไปจ้ะ เออแต่ว่าใครว่าหัวหน้าบาง
<laughs> มึงรู้บ่ว่า มูละห้าร้อยนี่ จกจดจดจดมาหันนี่เขาเขาคิดรายละเอียดลงบัญชีหมดดิ
เลิกดีเนี่ย
บ่แม่น
ยัง
กูก็ต้องจ่ายให้เราแม่นบ่
เจ้
เออ กูจะสิไปหักออกจากค่าตัวสูที่หลังอีก
โอ้ยแต่เมื่อคืนนี่พญาออดโอนเกินสามร้อยคนก็บ่ขึ้น
เอาคือบ่ขึ้น
เดือนอีกแล้ว
ถ้าไปปั๊บ ไอโอนเงินเกินสามร้อยได้โอนขึ้นแน่กันแค่จะคืนดีไหมนะขอว่า ขอลองลาพะนะ
เมีย มันอุ้มกันมาแต่ตะขางละโป้งถูกไหม เมียน
เออหัวหน้าโน้เราตื่นขึ้นไหมแล้วหนารักเลยเออ
เดี๋ยวบ่
ต้องผมต้องอย่างนั้นแล้วหนารัก
ตี
หนารักไปขาไหมเออโดนอุ้มเหมือนกันนะ
อืม